อเล็กซานเดอร์มหาราช จักรพรรดิหนุ่มผู้พิชิตโลก ในปี 336 ก่อนคริสตกาล หนุ่มน้อยวัย 20 ปี ได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งมาซิโดเนีย ใครจะรู้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก อเล็กซานเดอร์ที่ 3 แห่งมาซิโดเนีย หรืออเล็กซานเดอร์มหาราช เกิดปี 356 ก่อนคริสตกาลณเมืองปลา บิดาคือฟิลิปที่ 2 นักรบผู้กล้า มารดาคือโอลิมเปียส เจ้าหญิงแห่งเอปิรัส ครูของเขาคือใคร อริสโตเติล นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สอนทั้งศิลปะการทำสงครามการเมือง และปรัชญา ตั้งแต่เด็กอเล็กซานเดอร์ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ธรรมดา เมื่ออายุ 13 ปี เขาเชื่องม้าบูเซาลัสได้สำเร็จ ม้าดุร้ายที่ใครเข้าใกล้ไม่ได้ อายุเพียง 22 ปี อเล็กซานเดอร์เริ่มการพิชิตที่จะเปลี่ยนโลกตลอดไป การรณรงค์ครั้งยิ่งใหญ่ 333 กรกฎาคม ชนะดาริอุสที่ 3 ในสมรภูมิอิส อาณาจักรเปอร์เริ่มสั่นคลอน 332 กรกฎาคม ตีเมืองไทยได้สำเร็จเมืองป้อมปราการที่แกร่งที่สุดในโลก 331 กรกฎาคม ก่อตั้งกรุงอเล็กซานเดรียในอียิปต์เมืองที่จะกลายเป็นศูนย์กลางความรู้โลก 331 กรกฎาคม สมรภูมิเกาปาเมลา ชัยชนะ ครั้งสุดท้ายเหนืออาณาจักรเปอร์ไม่หยุดแค่นั้น เขายกทัพผ่านภูเขาฮินดูกูชเข้าสู่อินเดีย ต่อสู้กับราชาโปรัส และช้างศึกนับร้อย ใน 13 ปีอเล็กซานเดอร์สร้างอาณาจักรครอบคลุม 3 ทวีปกว่า 22 ล้านตารางกิโลเมตร แต่ความยิ่งใหญ่มาพร้อมราคา อายุเพียง 32 ปี อเล็กซานเดอร์สิ้นพระชนม์ที่บาบิลอน อาณาจักรแตกแยก แต่มรดกของเขายังคงอยู่ เขาไม่ได้แค่พิชิต เขาผสมผสานวัฒนธรรม กรีก เปอร์เซีย อียิปต์ อินเดีย รวมกันเป็นอารยธรรมเฮลเลนิสติก 70 เมืองที่เขาก่อตั้ง กลายเป็นศูนย์กลางการค้า และความรู้ที่สำคัญ อเล็กซานเดอร์เคยกล่าวว่า ข้าไม่กลัวกองทัพสิงโตที่นำโดยแกะ แต่ข้ากลัวกองทัพแกะที่นำโดยสิงโต และไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่กล้าลุกขึ้นทำ 32 ปีของชีวิต 13 ปีของการพิชิต แต่เป็นนิรันดร์ของตำนาน คุณจะเป็นอเล็กซานเดอร์ในชีวิตของคุณหรือไม่ อย่าแค่ฝันลุกขึ้นพิชิต ฝากติดตามช่องคำพูดดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ